ความพอเพียงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกครอบครัวจะต้องผลิตอาหารของตัว จะต้องทอผ้าใส่เอง อย่างนั้นมันเกินไป แต่ว่าในหมู่บ้านหรือในอำเภอ จะต้องมีความพอเพียงพอสมควร บางสิ่งบางอย่างที่ผลิตได้มากกว่าความต้องการก็ขายได้ แต่ขายในที่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ ไม่ต้องเสียค่าขนส่งมากนัก อย่างนี้ท่านนักเศรษฐกิจต่างๆบอกว่าล้าสมัย จริงอาจจะล้าสมัย คนอื่นเขาต้องมีการเศรษฐกิจที่ต้องมีการแลกเปลี่ยน เรียกว่าเป็นเศรษฐกิจการค้า ไม่ใช่เศรษฐกิจความพอเพียง เลยรู้สึกว่าไม่หรูหรา แต่เมืองไทยเป็นประเทศที่มีบุญอยู่ว่าผลิตให้พอเพียงได้ พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ
โรงเรียนนิคมหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ที่บ้านหนองปลาดุก หมู่ที่ สิบ ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ปัจจุบันเปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนายเด่นพงษ์ไพศาลสุวรรณ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมหนึ่ง โดยมีวิสัยทัศน์ โรงเรียนนิคมหนึ่ง จัดการศึกษามุ่งพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ ยึดหลักธรรมาภิบาล เป็นโรงเรียนดีของชุมชน ครูและบุคลากร เป็นบุคลากรแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้แนวคิดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน มีจิตอาสา กิริยาน่ารัก เอกลักษณ์ของโรงเรียน สถานศึกษาพอเพียง การขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนนิคมหนึ่ง ได้ปฏิบัติการตามหลักสองเงื่อนไข สามหลักการ สี่มิติ โดยพัฒนาให้เป็นไปอย่างมีคุณภาพด้วยความยั่งยืน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสู่การปฏิบัติทั้งสามด้าน แปด องค์ประกอบ โดยใช้หลักการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ด้วยนวัตกรรมนิคมโมเดล ดำเนินการตามขั้นตอนคุณภาพ พี ดี ซี เอ และการนิเทศติดตามโดยชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยขับเคลื่อนตามองค์ประกอบของนิคมโมเดล เพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์ซึ่งประกอบด้วยปริมาณงาน คุณภาพงาน และประสิทธิภาพของงานนิคมโมเดลดังนี้ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามเอกลักษณ์นิคมโมเดลมีดังนี้ N New Normal คือการเปลี่ยนแปลง ปรับตัว วิถีใหม่ในสังคม โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้กับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป นำไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี I ไอเดีย ความคิดในการตัดสินใจทำเรื่องต่างๆ อย่างมีเหตุผล คิดอย่างเป็นระบบ K Knowledge ความรู้ มีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ อย่างรอบด้าน มีความรอบคอบ ระมัดระวังที่จะนำความรู้ต่างๆ มาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน O Objective มีจุดประสงค์ในการทำสิ่งต่างๆ เพื่อให้เกิดความพอดีต่อความจำเป็น เหมาะสมกับฐานะของตนเอง สังคม สิ่งแวดล้อม และต้องไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น M Moral มีคุณธรรม สร้างเสริมให้เป็นพื้นฐานจิตใจ มีความรับผิดชอบ มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต และรับผิดชอบในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคม จากการนำโมเดลมาใช้ ส่งผลต่อการพัฒนาการศึกษาของผู้เรียนให้มีเหตุผล มีความพอประมาณ และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี โรงเรียนได้ขับเคลื่อนเพื่อรับการประเมินสถานศึกษาต้นแบบ การจัดการเรียนรู้ เชิงบูรณาการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม ด้าน ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง บุคลากร ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ มีภาวะผู้นำ รู้และเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดี ในการนำแนวทางการศึกษาการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่ความยั่งยืน ด้วยนวัตกรรมการบริหารแบบมีส่วนร่วม นิคมโมเดล ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนนิคมหนึ่ง มุ่งพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ ยึดหลักธรรมาภิบาล เป็นโรงเรียนดีของชุมชน ครูและบุคลากรเป็นบุคลากรแห่งการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้แนวคิดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูและนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา ครูและนักเรียนแกนนำ เป็นผู้นำในการอธิบายขยายผลสู่ครู ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ และนักเรียนทุกห้องเรียน ให้มีความรู้ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูร้อยละร้อย มีการพัฒนาหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ โดยจัดทำหน่วยการเรียนรู้บูรณาการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแผนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นการจัดการเรียนรู้สู่การจัดการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ นักเรียนทุกคนเข้าเรียนรู้กิจกรรมฐานการเรียนรู้ทั้งสามฐาน และฝึกถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง สาม สี่ เชื่อมโยงสามศาสตร์พระราชา พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สี่ด้าน และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน นักเรียนทุกคนได้รับการบ่มเพาะคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง นำความรู้ที่ได้ไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ถ่ายทอดให้กับครอบครัวและชุมชน แต่ละกิจกรรมที่โรงเรียนได้ดำเนินการ จะได้รับความเห็นชอบและมีส่วนร่วมจากคณะกรรมการสถานศึกษา ได้นิเทศกำกับติดตามให้ข้อเสนอแนะอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สอง การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ โรงเรียนนิคมหนึ่ง มีสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่แหล่งเรียนรู้ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน มีอาคารสถานที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอน มีผู้รับผิดชอบการใช้ปรับปรุงพัฒนา ดูแลรักษาอาคารสถานที่ มีแผนผังแสดงอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ ผู้ปกครองและชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา และใช้ประโยชน์จากอาคารสถานที่ภายในโรงเรียน มีฐานการเรียนรู้ที่มีตำแหน่งที่ตั้ง เป็นห้องที่มั่นคง ถาวร มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมสอดคล้องเหมาะสม ฐานการเรียนรู้ยางพาราพารวย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานการเรียนรู้ยางพาราพารวยครับ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดู
ตอนนี้เราได้อยู่ในสถานที่เป็นแหล่งการเรียนรู้ของฐานเรานะครับ
รอบๆฐานยางพาราพารวยค่ะ
เป็นฐานการเรียนรู้ที่รองรับการฝึกปฏิบัติในภาคเกษตร โดยเน้นไปที่สวนยางพาราในโรงเรียน เป็นการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะ มีความรู้สู่ความเป็นเลิศ
ในฐานของเราก็จะมี
ก่อเกิดคุณธรรม
ความรู้ในการกรีดยางและอุปกรณ์ค่ะ
ใช้เหตุผลหนุนนำ มีภูมิคุ้มกัน เรียนรู้สู่การเปลี่ยนแปลงสร้างอาชีพ
ภาพกิจกรรมค่ะ
รู้จักใช้อย่างพอประมาณสู่ทุกงานทุกมิติ อย่างพอเพียง ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ประยุกต์ใช้กับครอบครัว ชุมชน และการดำรงชีวิตอย่างสมดุลกับธรรมชาติ ฐานการเรียนรู้ประติมากรรมโนนสูง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้ประติมากรรมโนนสูงครับ กิจกรรมภายในฐานของเรานะครับ มีประติมากรรมโนนสูง การออกแบบและปั้นงานประติมากรรมโนนสูง การใช้เครื่องมืออุปกรณ์ และขั้นตอนการทำ และวิธีการป้องกันตนเองให้ปลอดภัยครับ นักเรียนได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติเป็นฐานการเรียนรู้ เพื่อฝึกทักษะงานปั้นประติมากรรมโนนสูง ส่งเสริมการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความสามารถและต่อยอดการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ การคัดแยกขยะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้การคัดแยกขยะ มีกิจกรรมการคัดแยกประเภทขยะ เช่น ขยะเปียก ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป ขยะอันตราย กิจกรรมการแปรสภาพขยะ เช่น การนำขวด พลาสติกมาทำกระถางต้นไม้หรือนำไปขาย กิจกรรมการทิ้งขยะให้ถูกประเภท เป็นฐานการเรียนรู้เพื่อใช้ในการจัดการขยะภายในโรงเรียน รู้จักคัดแยกประเภทของขยะ สร้างรายได้จากขยะ ลดการใช้ขยะ ซึ่งกิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละฐาน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะของคนไทยที่พึงประสงค์ตาม พระบรมราโชบายด้านการศึกษา ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ครบทั้ง สี่ ด้าน มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดกิจกรรมฐาน ตามตารางการนิเทศติดตาม เพื่อนำผลที่ได้มานั้นให้ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงพัฒนาฐานการเรียนรู้ ส่งผลให้แต่ละฐานการเรียนรู้จัดกิจกรรมได้สอดคล้อง ด้านที่ สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนมีการประสานความร่วมมือ และได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากชุมชน หน่วยงานภายนอก และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ในการจัดอบรมให้ความรู้ครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ มีการบริหารจัดการเพื่อเตรียมความพร้อม รับการดูงานจากหน่วยงานอื่น ๆ และนักเรียนมีความรู้ความสามารถเป็นวิทยากรให้ความรู้กับโรงเรียนเครือข่าย โดยนายเด่นพงษ์ไพศาลสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมหนึ่ง และคณะเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา ให้กับนักเรียน โรงเรียนบ้านปราสาทกวางขาว โรงเรียนบ้านตรอย โรงเรียนนิคมสองตชดสงเคราะห์ โรงเรียนนิคมสี่กรมประชาสงเคราะห์ และโรงเรียนนิคมสามกรมประชาสงเคราะห์ โรงเรียนยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ผู้บริการเข้ามาศึกษาเรียนรู้ การจัดการกิจกรรมฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมมือด้านการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับภาคีเครือข่ายจำนวน ห้า โรงเรียน ส่งเสริมนักเรียนในการเป็นจิตอาสาพัฒนาชุมชน ร่วมกิจกรรมชุมชน เช่น นักเรียนร่วมแสดงในพิธีเปิดงานสำคัญต่างๆ ร่วมงานแข่งขันธรรมศึกษาของทางวัดค่ายนิคม และกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลนิคมพัฒนา นักเรียนดำรงชีวิตตามหลักวิถีพอเพียง พอประมาณอย่างมีความสุข โรงเรียนพร้อมที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างผู้เรียนให้มีสมรรถนะ ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ ผู้เรียนมีทักษะสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีภูมิคุ้มกันที่ดี มีวิถีสู่ความพอเพียงต่อไป